ของความปลอดภัยของอาหารนะเรื่องของกฎระเบียบต่างๆในการที่จะนำเข้าในประเทศปลายทางที่เราส่งสินค้าไป หน่วยงานถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ คลังสินค้าแล้วก็คลังพัสดุ นะฮะ ตรงนี้นี่ก็คือว่าคลังพัสดุนี่จะเป็นคลังที่เราใช้เก็บ วัตถุดิบ ในอุณหภูมิห้องปกตินะหลังจากที่เราซื้อเข้ามานะยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นแป้งนะไม่ว่าจะเป็นเกลือเป็นน้ำตาลนะครับ นอกจากนี้ก็จะเป็นพวกวัสดุบรรจุทั้งหลายแหล่นะก็จะเก็บที่คลังพัสดุ นะฮะ ถัดมาก็จะเป็นคลัง ทำความเย็นนะฮะหรือเรียกว่าคลังห้องเย็นนะฮะตรงนี้นี่ก็จะทำอุณหภูมิที่ต่ำกว่า-18 องศานะครับแล้วเราก็ใช้เก็บวัตถุดิบที่ต้องเก็บในสภาพแช่เยือกแข็งนะฮะรวมทั้งสินค้าสำเร็จรูปที่เก็บในสภาพแช่เยือกแข็งกระบวนการสุดท้ายคือเรื่องของการส่งมอบ นะซึ่งก็จะมีสองทางด้วยกันนะฮะ ทางหนึ่งก็คือว่าเราส่งสินค้าสำหรับลูกค้าในประเทศอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่งสินค้าสำหรับลูกค้าต่างประเทศนะฮะ ในส่วนของลูกค้าต่างประเทศนะครับก็จะเป็นลักษณะว่าเราจะมีทีมงานในเรื่องของการ จัดเรื่องของแผนการที่จะส่งมอบสินค้านะหรือเรียกว่า loading plan นะครับตรงนี้นะฮะซึ่งตรงนี้พอจัดแผนเสร็จปุ๊บก็จะต้องมีการติดต่อเรื่องของ ตู้คอนเทนเนอร์นะฮะรถที่จะมาลากตู้คอนเทนเนอร์นะฮะจองเรือสายเรืออะไรพวกนี้นะฮะซึ่งจะอยู่ในหน่วยงานนี้ นะฮะหลังจากนั้นก็ถึงวันที่จะโหลดก็จะมีตู้เข้ามาตามแผนที่เราวางไว้นะฮะแล้วก็จะมีการจัดสินค้าโหลดเข้าตู้นะจากนั้นก็ส่งไปที่ท่าเรือนะแล้วก็ส่งออกตามปกตินะอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการส่งสินค้าให้กับลูกค้าในประเทศนะตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะว่าลูกค้าจะมีการ สั่งสินค้าเข้ามาทุกวันนะซึ่งเราก็จะส่งในวันรุ่งขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นแต่ละวันพอลูกค้าสั่งสินค้าเข้ามาเราก็จะมีการ รวบรวมคำสั่งซื้อของลูกค้านะฮะมีการจัดรถจัดเส้นทางนะว่าลูกค้า ทั้งหลายเนี่ยนะฮะพรุ่งนี้เราจะไปกับรถคันไหนนะไปในเส้นทางไหน นะหลังจากนั้นก็จะมีลักษณะการจัดสินค้าขึ้นรถนะมีการตรวจสอบสินค้าว่าถูกต้องนะฮะแล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้าทุกวัน
ตามที่ดร.รุตได้กล่าวแนะนำผู้ส่งออกไปนะคะว่าถ้าเราสามารถบริหารโลจิสติกส์ได้การพึ่งผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่ว่าเราจะตัดสินใจอย่างไรนะคะเราไปฟังกรรมการและที่ปรึกษาสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยกันค่ะ
การที่จะให้มีประสิทธิภาพในเรื่องของโลจิสติกเนี่ย มันก็ต้องดูนะฮะหลายๆส่วน นะครับบางส่วนถ้าเรามีความสามารถก็หมายถึงว่าคนของในองค์กรเรามีความสามารถมีความรู้ที่จะจัดการกับเรื่องเหล่านี้ได้เราก็จัดการไปแต่ถ้าสมมติว่าคนของเราไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถเราก็น่าที่จะ outsource ออกไปก็คือให้คนอื่นทำให้คนอื่นที่มีความชำนาญทำในเรื่องเหล่านี้เราก็จะสามารถควบคุมต้นทุนของเรา ให้อยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในตัวผมเองเนี่ยบางอย่างนี่เราก็ outsource บางอย่างเราก็ทำเองแต่อย่างไรก็ตามการที่จะ outsource หรือทำเองก็ต้องมีพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับเรื่องโลจิสติกเพราะว่าการที่เราจะ outsource เราก็ต้องเลือกเป็น ใช่ไหมเราต้องเลือกคนที่มารับ จากเราไป นะจะเลือกยังไงก็ต้องเลือกดูว่าคนที่มารับงานเราไปเนี่ยมีความสามารถไหม มีความมั่นคงไหมเขาสามารถที่จะนำพาสิ่งของของเราเนี่ยไปถึงผู้บริโภค ได้ดีไหม ในสภาพที่ดีไหมเป็นที่พึงพอใจของลูกค้าเราหรือไม่ เพราะถ้าสมมติว่าไปช้าหรือไปแล้วในสภาพที่ไม่ดีเกิดความเสียหายไม่ใช่ว่าเราจะต้องชดใช้อย่างเดียวยังจะทำให้คู่ค้าของเรามีความลำบากไม่สามารถที่จะนำสินค้าเราไปขายได้ทันท่วง เวลาหรือฤดูกาลเพราะนั้นความสำคัญมันมีมากนะครับ นอกจากตัวที่เป็นผู้ประกอบการเรายังจะต้องไปดูถึงบุคลากรของในบริษัทเขาด้วย นะครับว่าเขามีความสามารถแค่ไหนเพราะว่าการที่เราเอาซอร์สไปเนี่ยโดยเฉพาะหลายๆอย่างเนี่ยเรื่องของเอกสารอะไรต่างๆเนี่ย ถึงแม้เราจะเอาซอร์สไปแต่ในฐานะที่เราเป็นผู้ประกอบการเราเป็นผู้ส่งสินค้าไป เราก็ยังมีความรับผิดชอบอยู่ตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่ว่าเราจะต้องดูกันให้ดีนะครับ
การรวมตัวกันนะคะของผู้ส่งออกและผู้ให้บริการด้านโลจิสติกส์ตามที่ดร.รุตได้กล่าวไว้นะคะไม่ได้มีประโยชน์หรือว่าส่งผลต่ออุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งเท่านั้นนะคะแต่ว่าส่งผลประโยชน์ถึงการส่งออกของประเทศโดยรวมด้วยเราจะไปฟังแนวคิดนี้กันนะคะจากคุณสุรพลค่ะ
ในฐานะภาคเอกชนเนี่ยเรายังค่อนข้างกระจัดกระจายมีสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือมีสมาคมโลจิสติกมีหลายๆสมาคมที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเมื่อปลายปีที่แล้วผมเห็นความสำคัญอันนี้ว่าในเมื่อทางรัฐเนี่ยสามารถรวมกัน นะไปในทิศทางเดียวกันภาคเอกชนก็ควรที่จะรวมกัน เมื่อประมาณตุลาปีที่แล้วผมก็เป็นคนที่ชักชวน คนที่รู้จัก คนที่อยู่ในธุรกิจเดียวกันเราน่าที่จะมารวมตัวกันเพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะเสนอความคิดเห็นต่างๆในส่วนของภาครัฐ นะครับที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยมันไปได้ด้วยดี ทำให้เราเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็ในภาคเอกชนเองก็ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะมี network กันได้ด้วยนะครับแทนที่ว่าเราต่างคนต่างทำอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปจนทุกวันนี้เนี่ยเราเรียกว่าสมาพันธ์โลจิสติกไทย นะครับมีทั้งหมด17องค์กรองค์กรใหญ่ๆที่เห็นก็มีสภาอุตสาหกรรม สภาหอการค้าไทย นะครับสมาคมธนาคารไทย นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆสมาคมซึ่งผมเองก็จำไม่ได้นะเพราะว่ามีหลายๆหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือก็ทุกวันนี้ก็เริ่มดำเนินการแล้วเพราะว่าเรามีการจัดตั้ง นะครับแล้วก็มีการเริ่มที่จะเสนอแนะ ในเชิงนโยบายหรือว่าบางเรื่องที่เป็นเรื่องเร่งด่วนเราก็เสนอไปได้ก็ สมาพันธ์โลจิสติกไทยขณะนี้ก็เป็นที่ยอมรับของหลายๆกระทรวงแล้วก็กอบกับทางรัฐบาลชุดนี้เองก็กำลังจะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการบริหารจัดการของประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบางกระทรวงอย่างเช่นกระทรวงพาณิชย์อุตสาหกรรมก็จะรวมกันเป็นว่าพาณิชย์อุตสาหกรรม นะครับ ก็มีการนำเอา กลุ่มงานของโลจิสติกเนี่ยเข้าไปอยู่ในหลายๆกระทรวง นะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรนะครับกระทรวงคมนาคมซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงเกษตรนี่มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าโลจิสติกถ้าเรามองนี่เราอย่าไปมองแต่ว่าอุตสาหกรรม ภาคเกษตรก็มีความต้องการมากการที่เราผลิตสินค้าแล้วจะขายยังไง ใช่ไหม จะจัดส่งยังไงมาถึงผู้บริโภคดีที่สุดนะครับ แล้วในที่สุดเนี่ยผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะฮะ โอท็อปเนี่ยต้องมีโลจิสติกที่ดี สินค้าผลิตดีแล้วถ้าไม่มีระบบโลจิสติกที่ดีมาสนับสนุนเนี่ย ผมว่า ก็จะทำให้ผู้ค้าเนี่ยเสียเปรียบ นะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะในความคิดความฝันของผมเนี่ยผมอยากจะให้ประเทศไทยเนี่ย มี FedEx ของประเทศขึ้นมาเหมือนกับของอเมริกา
และประเทศไทยเรานะคะจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นอย่างที่คุณสุรพลฝันไว้หรือไม่ ก็ต้องไปดูหน่วยงานที่ให้บริการนะคะทางด้านของโลจิสติกส์กันค่ะ
นี่แหละครับ บริษัทที่ให้บริการด้านโลจิสติกครบวงจร ทั้งวันก็เห็นความวุ่นๆอย่างนี้จากเช้าจรดเย็น หรือบางทีก็มืดค่ำในสำนักงาน ที่คลังสินค้า ที่ท่าเรือ หรือที่สนามบิน ต้องเกี่ยวข้องกับภาครัฐทั้งเรื่อง ระบบภาษีและเรื่องอื่นๆ เรียกว่าใครจะเป็นผู้ให้บริการโลจิสติกได้เนี่ยก็ต้องเชี่ยวละครับ ทั้งโน้ตฮาวทั้งประสบการณ์ ต้องมีเงินทุน ต้องมีคนเก่ง แล้วผู้ให้บริการคิดว่าจะทำอะไรให้ผู้ส่งออกล่ะครับ
สิ่งที่เราทำได้ในการทำผลกำไรเนี่ยก็คือการประหยัด นะครับ การทำการตลาดกว่าจะได้บาทหนึ่งเนี่ย